สวัสดีครับ ผมนักศึกษาวิชาทหารธัญพิสิษฐ์ ไสลรัตน์ชื่อเล่นชื่อไกด์ครับผม หลังจากที่ผมได้ไปทำจิตอาสาครับผม ผมรู้สึกมีความสุขเป็นอย่างมากครับผม โดยที่ผมได้ไปช่วยชาวบ้านแถวบริเวณนั้นครับผมในการเก็บผักตบชวา เก็บขยะ ที่ไปปิดทางน้ำที่ไหลตามคลองครับผม วันนั้นก็จะมีเพื่อนร่วมกองร้อย แล้วก็เจ้าที่เศรษฐกิจครับผม แล้วก็พวกพี่จิตอาสาหลายคนมากๆเลยครับ ที่มาช่วยกันครับผม เอาจริงผมก็เป็นคนขี้อายแล้วก็เขินอะไรแบบเขินทุกคนเลยครับผมเวลาที่มาทำอะไรแบบนี้ทำความดีนะครับ แต่พอทำไปเรื่อยมันก็รู้สึกชินครับผมแล้วก็รู้สึกได้ออกกำลังกายด้วยก็รู้สึกแบบว่าพอช่วยชาวบ้านแล้วรู้สึกมีความสุขมากๆเลยครับผม การที่ผมได้เข้ามาเป็นนักศึกษาวิชาทหารทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรมากมายครับผมไม่ว่าการที่ได้มาเป็นจิตอาสาช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือผู้ประสบภัยอุทกภัยอะไรประมาณนี้ครับผม